โฆษณา ร้าน ที เอ็น ที Shop บริการเติม Robux rate หก และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Roblox Shop ที เอช บริการเติม Robux rate ห้าและยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราไม่ได้มาอัปเดตอะไรนะครับ เนื่องจากตัวละครเรายังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ แต่นะครับวันนี้เราจะมาพาลงเจ้า Infinity Mode Extreme Mode นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้กันแล้ว และหลายคนก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าโหมด Extreme Mode เนี่ยมันได้อะไรและมันทำอะไรได้และมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ โหมด Extreme Mode นะครับก็คือโหมดที่ยากกว่าโหมดธรรมดา และได้ตัว EXP เยอะกว่าโหมดธรรมดานั่นเอง ซึ่งโหมดธรรมดานะครับ สิบ wave เราจะได้ตัว EXP หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับ แต่โหมดนี้ได้ถึง สาม ตัวเลยทีเดียวในระยะเวลาที่เท่ากัน อ่า แน่นอนครับ โหมดนี้ unit โหดมากๆ หรือคือไอตัวลูกน้องเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยแน่นอนครับมันจะแกร่งกว่าตัวนั้น น่าจะสามเท่าได้ละมั้ง เออ ต่อ wave เลยนะ พี่คาดเดานะครับ เพราะมันคูณสามเนี่ยมันก็น่าจะเก่งกว่าสามเท่าปะเออแบบคิดแบบมั่วซั่ว เออ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาพาลงนะครับถึง สี่สิบ wave นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยพี่ไม่สามารถทำได้มากกว่า สี่สิบ wave นะครับ คนเดียวนะสำหรับการโซโล่นะครับ เนื่องจากจะมาตายตรง wave สี่ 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 สาม สี่ สี่ครับ เนื่องจากมีตัวแอร์มา ตีไม่ตายครับทำยังไงก็ไม่ตายครับ เลือดมัน มันไม่พอเพราะว่าเราต้องใช้ตัวตัวละครต้นเกมค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับตัวสำคัญปัจจัยหลักๆนะครับ ผมก็จะมีประมาณเอ่อสองตัวนะครับ นั่นก็คือเอ่อเจ้ากิลกาเมสนะครับ แล้วก็รอยมาสแตงนะครับอ่าสองตัวเนี้ยต้นเกมเนี่ยเราต้องให้เขาแบกนะครับ ซึ่งพี่แนะนำว่าสองตัวนี้ต้องมีเลเวลนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีเนี่ยก็ผ่านได้อยู่แต่ก็อาจจะต้องโฟกัสกับเกมคือต้องวางวางตลอดวางตลอดนะครับ ห้ามแบบปล่อยตัวเผลออะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับนั่นก็คือหนวดดำนะครับผมไอตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้ unit slow นั่นเองนะครับอืมและตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือบูมานะครับ หรือก็คือตัวเงินก็ได้ ตอนนี้มีเจ้าเอ็ดคานอสีดาวอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวเงินนะครับ ซึ่งพี่ก็ยังหาไม่ได้นะครับอืมก็เลยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวตัวใหม่นะครับ พี่ก็คิดว่าจะไม่ทำแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าคงไม่ทันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อีกสองตัวนะครับ เราจะเอาอะไรก็ได้อยู่ที่เรา create เลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้พี่จะมาโชว์ความสามารถของเจ้าโบรี่นะครับที่ถูก buff ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับว่ามันเก่งขนาดไหนนะครับ มาเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าด่านที่น่าเล่นและน่าจับตานะครับสำหรับ Infinity Mode Extreme เนี่ยมีด่านไหนกันบ้างนะครับ ด่านแรกนะครับผมพี่แนะนำเป็นด่านเออแน่นอนครับคิซึนะไชบะของเราเนี่ยนะครับ ส่วนอีกด่านนึงเนี่ย พี่ไม่แน่ใจว่าด่านเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรนะ เออก็ด่านเนี่ยอีกด่านหนึ่งนะครับเป็นด่านใหม่นะเห็นเขาบอกนะครับ แนะนำว่าให้มาเล่นได้นะครับ ด่านใหม่เนี่ยก็ยาวพอๆกันกับคิซึโนะนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ย พี่ไม่ค่อยชอบด่านใหม่สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเหมือนพี่ติดกับเจ้า map ด่านของคิซึโนะยายบะมากไปหน่อยนะครับ วันนี้เราก็เลยจะพาไปเล่นแบบนี้แล้วกันนะครับ ส่วนด่านใหม่เนี่ยก็น้องๆก็ลองไปหา trick ดูเอาเองแล้วกันนะครับ อันนี้พี่ขอเล่นในฉบับของพี่นะ โอเค เดี๋ยวตัดเข้าไปเลยครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนี่นะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับผมรอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวจะมีให้เลือกโหมดนะครับ ก็จะมี สอง โหมด โหมดธรรมดากับโหมด Extreme นะครับ โหมด Normal กับ Extreme นะครับ ให้เลือก Extreme Mode นะครับผมวันนี้ต้องบอกเลยนะว่าโหมด Extreme Mode เนี่ยไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับ พี่ขอแคปภาพสักนิดนึงละกันนะครับ อะจืบอ่ะโอเคนะครับ ก็เปิดเกมมาถึงนะครับผมให้วางกิลกาเมสนะครับ ตรงนี้นะครับมาหรือตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวพี่จะวางกิลกาเมสตรงเนี้ยแปดตัวนะครับ พี่ก็เลยขออนุญาตวางตรงนี้เลยละกันนะครับอ่ะแต่ถ้าใครไม่ไหวนะครับ ก็วางไว้ข้างหลังนะเออแล้วอีกตัวหนึ่งก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วที่เหลือก็มากองกองไว้แถวๆนี้นะครับ โอเค ตอนแรกนะครับให้เราวางกิลกาเมสไปนะครับ และเร่ง wave อย่างเดียวเลยนะครับ คลิปนี้เราจะเร่ง wave อย่างเดียวเลย ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะยังไงตัวแอร์มาเราปิดชีพเขาไม่ได้ครับ ตอน wave สี่สิบ กว่าๆนะครับ เออซึ่งเราก็วางตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ปล่อยยาวเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพามาดู unit นะครับ มันจะเป็นร่างซูเปอร์ไซย่านะเว้ย ดูดิ เห็นปะแล้ววิ่งก็ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วเลือดเนี่ย เปิดมาเนี่ย เห็นปะ wave แรก สี่ร้อยเลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับ ปัจจุบันเนี่ย มาถึงแม่ง สี่ร้อยเนี่ย มันมีตัวที่สู้ไหวอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ เออ ต้องเป็นตัวใหม่ๆอยู่แล้วครับที่ไหว ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ย ลาขาดได้เลยครับ เกิดใหม่ทันทีนะครับผม ก็คือชนหนึ่งตัวเนี่ยคือบ้านแทบบึ้มนะครับ อ่ะ ก็ต้องใช้กิลกาเมสในการตี ซึ่งกิลกาเมสเนี่ยแน่นอนครับมันเก่งอยู่แล้วต้นเกมแทบจะไม่มีใครสู้มันได้อยู่แล้วนะครับ เห็นไหม จึ๊บจึ๊บจึ๊บถ้าน้องเวลแปดสิบเนี่ยยิ่ง easy ในการฟาร์มมากๆเลย แล้วน้องจะเหลือเงินเยอะมากๆนะครับ ซึ่งพี่แนะนำนะครับว่าพอไปสัก wave ที่สามนะครับผมให้ทำวางเจ้ารอยนะครับทำการวางเจ้ารอยเนี่ยตรงนี้นะครับข้างหน้านี้เลยนะครับ อย่างนี้ อืม ซึ่งเดี๋ยวพี่ก็รอไปนะกันคลิปนี้พี่อาจขี้เกียจตัดนะรอยเนี่ยอยู่ที่เราจะวางนะครับว่าจะวางแบบติดเลยหรือจะจะวางเอียงๆอะไรเงี้ยนะส่วนตัวเดี๋ยวพี่จะวางให้มันกลางๆแล้วก็ดันไปแต่พี่จะวางสุดอย่างเงี้ยแหละ แล้วเดี๋ยวก็วางจุดอื่นๆด้วยนะครับอ่ะโอเค ซึ่งพี่ test และกิลกาเมสเวลยี่สิบขึ้นเนี่ยผ่านช่วงแรกได้เลยครับ ผ่านจนถึงเอ่อประมาณ สี่ wave ได้นะครับอืมแล้วก็ให้เรารีบวางรอยนะครับอืมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะลำบากครับเพราะว่ามันจะมี unit ที่ กิลกาเมสตีไม่ตายแล้วนะครับ มันจะมีซ้อนอะ unit ซ้อนกิลกาเมสมันแพ้จำนวนครับอ่ะโอเคเราวางเจ้ารอยได้แล้วนะครับแล้วก็ตั้งปรับ priority นะครับเป็นแบบร้านนั่นเองอ่ามันจะตอดเลือดไปนะครับอ่ะดูเห็นไหม เลือดมันก็ลดเยอะนะครับอันนี้รอยพี่ไม่แน่ใจนะว่าเวลเท่าไหร่ถึงจะไหวนะครับพอดีพี่เวลแปดสิบอยู่แล้วมันก็เลยแบบ ต้องทำใจตรงนี้ไปนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับให้ทำการเก็บตั้งวางบูมานั่นเองนะครับผม พอเราวางบูมาได้แล้วนะครับก็อัพมาอีกสักขั้นสองขั้นเนาะ เออเพื่อให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับอ่ะ จึ๊บอ่ะ โอเคอัพไปสักขั้นหนึ่งละกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยทำการวางเจ้าลอย อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่ออะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับว่าจะมี unit หนึ่งตัวนะครับที่เป็นระดับแบบ power นั่นเองนะครับผมมาให้เราสู้นั่นนะนั่นเองนะครับ นั่นแหละเราเลยต้องวางตัวหนึ่งนะครับที่มีการเออเขาเรียกว่าการอัปเกรดขั้นที่ตี power ได้นั่นเองทำไมถึงไม่อัพกิลกาเมสอัพ เป็นหนึ่งขั้นนะครับเพราะว่ามันใช้เงินตั้ง สองพัน อ้าวลอยก็ใช้เงิน สองพัน นี่พี่รวมกับการอัพตัวแล้วใช่ครับ มันก็ถึงกันเหมือนกันครับแต่ ต้องเข้าใจว่ามันมีตัวแอร์เข้าใจไหมเออเดี๋ยวมันจะมีตัวแอร์มานะครับตอน wave สิบกว่าๆช่วงแรกๆนะครับพี่ไม่ค่อย พี่ไม่ค่อยอยากเปลืองตังค์กับเจ้าคิวกาเมสเท่าไหร่พี่ว่ารอยดีกว่า พอสมควรนะครับ พี่ก็เลยเออใช้กิลกาเมสก็อยู่ที่สะดวกอะครับคุณอยากวางกิลกาเมสก็ได้มันก็มันก็ไหวแหละ ไม่ใช่มันไม่ไหว เออ นะครับแต่พี่อยากให้กิลกาเมสตีแต่แค่ตรงพื้นครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็ อัพเจ้ารอยได้แหละนะครับอืมเพราะว่ามาแล้วนั่นเองนะครับนี่ เจ้าตัว power นะครับซึ่งถ้าไม่ได้ยินเสียงเพลงหรืออะไรก็ขอโทษด้วยนะเดี๋ยวเราลอง เช็คหน่อยละกันว่า ทำไมมาถึงอ๋อลืมใส่เพลง โอเคมาละ อ่ะ เดี๋ยวเราขอปรับภาพแบบ เป็นอ่านี่ อ่ะแล้วเราก็อัพรอยนะครับหนึ่งขั้นนะครับแล้วเสร็จแล้วนะครับก็ให้วางกิลกาเมสอีกหนึ่งตัววางตรงไหนก็ได้นะครับแต่ให้อยู่ในบริเวณใกล้ๆเนี้ยมันจะได้กดง่ายๆนะครับมันจะได้ตีแบบรัวๆอะไรเงี้ย ซึ่งถ้ากิลกาเมสคุณเวลเยอะนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ easy มากๆนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็อัพปูม่านะครับผม ช่วง wave แรกๆนี่ปึ๊บปึ๊บเห็นไหม เนี่ยใช้รอยตีมันจะไม่ค่อยทับกับเจ้ากิลกาเมสเท่าไหร่ พี่คิดว่าถ้าอัพกิลกาเมสเนี่ยมามันก็แบบ ถ้า unit มันเยอะๆมันก็ตีทับกันนะเนาะ เราเน้นวาง ทีละตัวอะไรเงี้ยมัน chill กว่านะส่วนตัวนะส่วนตัว มันมันก็ บทสรุปก็คือเหมือนกันอยู่ดีครับ ไม่ได้ต่างกันเลย เออ อ่ะเดี๋ยวเราอัพเจ้าบูมานะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเราวางเจ้ากิลกาเมสอีกนะครับเพื่อย้ำนะครับว่าเราจะไม่หลุดเลยนะครับอืม เพราะว่าหลุดเนี่ยคือแตกแล้วสำหรับโหมดนี้นะครับ เพราะ unit ส่วนใหญ่แม่งเลือดเยอะมาก นะครับผมอืมเดี๋ยวเราจะมาอัพเจ้ารอยตัวนี้นะครับยิ่งอัพ เจ้ารอยตัวนี้เต็มเมื่อไหร่นะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเอ่อไอตัวพวกนี้มันจะไม่หลุดเลยออกจากข้างหน้านะครับเพราะแม่งโหดมากรอยนะครับเวลแปดสิบตอนช่วงแรกๆเนาะอืม แต่ก็กิวาเมก็วางไว้ดักไว้นะครับผม โอเคเราอัพเจ้ารอยเลยแล้วกันนะครับนี่ หนึ่งขั้นนะครับ อืมแล้วก็วางกิลกาเมสอีกตัวนึงนะครับแบบเท่ๆฮะ อ่ะมันจะมี power มานี่มันจะมีเจ้าตัวโคนเนี่ยครับแม่งคือตัวหายนะเลยนะครับถ้าแตกปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งเร็วมากๆนะครับ ซึ่งก็ดูกันดีๆด้วยนะครับอืมวางกิลกาเมสเพิ่มก็ได้นะครับ หรือไม่วางเพิ่มก็ได้นะครับอืม ถ้าคิดว่าไหวนะ <laughs> อ่านี่มาแล้วเห็นไหม พี่บอกแล้วว่ามันตึงมากๆเลย นะครับผม จึ๊บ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 อืม อ่ะ วางครับ วางไปเลยตอนนี้แปดตัวเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ บอกเลยว่า แกมาสี่ฉันจะตีหน้าคว่ำเลยเออมาเดี๋ยวเราอัพเจ้า รอยอีกนะครับผมอ่าโอเคเห็นไหมจะเห็นว่า เลือด unit เนี่ยกว่าจะมาถึงตัวข้างหลังเนี่ย ก็ลดมาแล้วครึ่งหนึ่งนะครับผมอ่าบางตัวก็ปางตายนะแต่บางตัวก็เต็มมานะก็ดูด้วยละกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าตัวเต็มมาอย่างเงี้ยถ้ามันข้างหลังเนี่ยโดนลุมแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ หลังจาก wave ที่สิบไปนะครับแนะนำว่าให้อัพบูมาขึ้นเป็น สามพัน ได้แล้วนะครับ อัพ max ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวนะ โอเคอ่ะอัพแล้วนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเริ่มอัพ รอยอัพอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมช่วงนี้นะอันนี้เราก็เขาเรียกว่าไงอ่ะปล่อยตามเวรตามกรรมเราได้แล้วครับเราอยากทำอะไรก็ทำได้แหละช่วงนี้นะครับ แต่แต่นะครับรีบฟาร์มเงินไว้ ให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อวางโบรี่นะครับ มันจะได้ขยับ wave ง่ายๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าเรายิ่งวางโบรี่อัพ max เร็วเท่าไหร่นะครับโบรี่ก็จะเพิ่มความสามารถตัวเองมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราอัพรอยให้ max ก่อนตัวนี้นะครับ มันจะถึงพอดีนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไม่หลุดแล้วแน่นอนครับ มาก็ไม่รอดตรงนี้แล้วครับเราก็จะวางบูมากันรัวๆแล้วนั่นเอง โอเคจิ๊บจิ๊บอ่ะ อัพไปครับ ก็แนะนำว่าให้อัพ max ทีละอันทีละอันนะครับแต่ถ้าใครอยากสะดวกแบบไหนอยากอัพแบบไหนก็ตามสบายเลยนะครับพี่รอข้าม wave แล้วค่อยอัพอีกทีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เวลาได้เงินเป็นเศษมานะครับ โอเคหลุดมานิดหน่อยเนี่ย เนี่ยเลือดมา สี่พัน ดู โดนเจ้ากิลกาเมกลุม ปั๊บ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  สี่พันเหรอ อย่างกับว่าสี่ร้อยอ่ะโอเคเราอัพไปนะครับโอเค จึ๊บจึ๊บอืม โอเคเห็นไหมมันหลุดมาเนี่ยมันก็มีแต่แบบเลือด ที่มันแบบปางตายอะครับอืม เพราะว่ารอยเนี่ยวางดักตัวหน้าตัวเดียวอยู่เลยนะครับและในอนาคตนะครับก็มาวางเจ้าหนวดดำอีกหนึ่งตัวนะครับผม พี่คิดว่าสบายบือมากๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราได้อีก พันห้าอ่ะพันห้าปุ๊บอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเด้งเงินแหละ ปิ้งโอเคนะครับอัพไป จึ๊บอ่ะวางบุมมานะครับที่เหลือ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บอ่ะ ตรงนี้อัพบุมมานะครับเต็มที่เห็นไหม รอยตัวเดียวเนี่ยเอาอยู่เลยครับเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยหลายคนเนี่ยเล่นแล้วไม่ไม่ใช้แผนลอยครับ เห็นพี่เห็นเล่นบางคนเล่นไม่ใช้แผนลอยมันเป็นอะไรที่ผ่านยากมากนะสำหรับโหมด Extreme นะครับถ้าไม่ใช้ลอยมายืนค้ำเนี่ยข้างหน้าเห็นไหมเริ่มหลุดแล้วนะครับตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วนะฮะ อืมแต่มันก็มาติดข้างหลังอยู่ดีแหละ นะครับเพราะว่าถ้าเลือดมันมาเนี่ยเห็นไหมมันก็ลดมามั่งแล้วนะครับ ครึ่งหลอดอ่ะเนี่ยห้าพันก็ยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีครับห้าพัน ต้องสักเกือบแสนอะ ถึงจะหลุดจุดจุดนี้ได้นะครับหยอกหยอกนะฮะ สักสามสองสามหมื่นเนี่ยน่าจะหลุดแล้วครับพี่คิดว่า โอเครอยก็ไต่ยับยับเลยนะ อ่ะเริ่มมีหลุดแล้วบ้างนะครับก็ อัพรอยตัวหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะยังไงก็ได้นะที่สะดวกนะครับ ห้าพันก็อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะมันไม่มีตัวอื่นหลุดมาไงมันหลุดมาทีละตัวเงี้ยโอ้โหคิวกาเมสล็อกเป้าเลยครับล็อกหัวแล้วยิงนะสบายมากๆนะครับ โอเค ไปปุ๊บ ดูรอยสำแดงฤทธิ์นะครับอ่ะโอเคตอนนี้เราได้เงินมหาศาลแล้วเรารีบอัพเลยนะครับตอนนี้ยังไม่ต้องไปวางเอ่อเจ้าหนวดดำนะให้มาวางเจ้าโบลี่ให้ max ก่อนนะครับโบลี่เนี่ยเราก็วางตัวนี้นะอันนี้พี่เล่นแบบวางตัวนี้นะครับ จริงก็กระเถิบมาริมๆหน่อยก็ดีนะแต่นะครับแต่อย่าลืมนะว่าเราต้องใช้เออร์วินเนี่ยในการ buff นะครับ ถ้าเอาให้ดีเนี่ยก็วางเออร์วินไว้ตรงนี้สักตัวหนึ่ง test ก่อนนะครับ เพื่อว่าเช็คระยะวงของเรานะครับว่าจบอยู่ที่ตรงไหนได้นะครับ อืม แต่ถ้าเราชินแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องนะ เออนะครับ จุบอ่านี่ประมาณนี้นะครับ รีบวางรีบวางหน่อยก็ดีนะครับอืมอันนี้พี่ทำแบบ slow slow ให้ดูนะ เดี๋ยวคนดูแบบเอ้ยพี่วางเร็วไปอะไรเงี้ย จึ๊บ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 อ่ะโอเค จริงๆก็อยากจะวางอยู่แถวข้างหลังแค่ตรงนี้เลยนะ เออแต่เดี๋ยวมันไม่โดนเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราต้องวางรอยตรงนี้อีกนะครับ วางเยอะเลยแหละแถวเนี้ย อืม โอเคอย่าลืมนะเราต้องวางเออร์วินตรงนี้สี่ตัวนะครับ ดูดีๆด้วยนะครับ พี่ก็วางไปเลย เป็นไรเน้นตีแรงอยู่แล้วนะครับอืม โอเคแค่นี้นะครับเราก็สามารถเอาหนวดดำมาวางได้แล้วนะครับผมหนวดดำเนี่ยจะวางยังไงก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับแต่แนะนำว่าปรับ priority ล็อกๆไว้ก็ดีนะมันช่วยได้เยอะนะครับ ซึ่งพี่ก็จะวางแบบลากยาวนะ พี่ไม่เน้นแบบ อะไรมากมายเพราะยังไงเราไม่ได้ตายเพราะว่าตัวเดินดินอยู่แล้วครับเราจะมาตายตรงตัวบินครับผม พี่ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจกับตรงนี้สักเท่าไหร่นะ เออนี่ครับเพราะยังไงเนี่ย ลอยกับโบรี่สองตัวมันเอาไม่ลงอยู่แล้วครับเลือดประมาณ สี่เอ่อสามแสนกว่าๆครับอืมไม่ว่าจะมี buff เออร์วินสามแสนหรือสี่แสนนะพี่ไม่ค่อยแน่ใจที่มันหลุด ยังไงมันก็ไม่ไหวอะลองละ พี่ว่าต้องอาจจะต้องมีหยิบมีฮอกเอามานะครับแต่มันก็ไม่ได้เนาะโซโล่นะครับ ถ้าเอามาเนี่ยแล้วต้นเกมเนี่ยใครจะเอามาตีตัวแอร์เนาะอืม แต่นะครับถ้าใครนะครับแบบ รู้สึกว่าเล่นทีมโบลี่ไม่ work นะครับอยากเล่นทีมอื่นนะครับก็เปลี่ยนเลยครับผม ไม่ต้องเอาเออร์วินกับโบลี่มาก็ได้นะครับเป็นเอ่อไอตัวที่แปลงร่างนะครับผมและไอตัวหนึ่งก็ อยากจะเป็นเอาเป็นอะไรก็ลองดูได้นะครับแบบหรือแบบ ตัวหนึ่งเอาเป็นเอ่อเจ้ามีฮอกก็ได้นะครับแต่มีฮอกไม่มี buff เออร์วินก็ไม่ค่อยโหดอยู่ดีเนาะหรือเป็นไลท์ฮางามิก็ได้ครับแต่ก็ไม่มี buff เออร์วินอีกอ่ะ ก็แล้วแต่ท่านอ่ะ ท่านสนุกแบบไหนก็จัดแบบนั้นไปเลยนะครับอันนี้ส่วนตัวพี่ได้แค่นี้จริงๆแต่ถ้าใครนะครับมีแผนเกินสี่สี่สามารถเม้นบอกกันได้นะเออ แบบผมพี่ผมเกินสี่สี่นะครับ สี่สี่สี่สามเนี่ยเออพี่จำไม่ได้ ผมเกินพี่ผมได้ยันห้าสิบอะไรเงี้ยเม้นมาบอกได้นะครับ เออพี่อยากได้แผนห้าสิบ wave มากกว่านะ ได้มานี่เดี๋ยวพี่ไปทดลองแล้วจัดให้เลยนะฮะเดี๋ยวให้เครดิตด้วยนะครับผม ไม่ต้องห่วงช่องพี่ ถ้าน้องให้ ความฉลาดพี่ให้ เครดิตน้องอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าเน้นฝีมือครับ โอเคเดี๋ยวเราอัพต่อนะครับโอเค อ่านี่เราก็วางเจ้า รอยม้าแตงได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลอยเราจะวางไงก็ได้นะแต่พี่จะวางเรียงๆกันแบบเท่ๆโอเคตอนนี้ตังค์หมด <laughs> อ่ะโอเครอยเราครบแล้ว จึ๊บ อ่ะตอนเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับเราก็รอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ จะเร่ง wave ให้แล้วกันนะครับผมโอเคหรือก็ตัดมาเลยนั่นแหละ นะครับช่วงที่สักสามสิบ wave เราต้องกดเอ่อเจ้าเออร์วินนะครับผมโอเค อ่าโอเคนะครับตอนนี้สี่สิบ wave แล้วนะครับก็จะเห็นนะว่าโบรี่เราเนี่ย damage โอ้โห สองหมื่น นะครับตัวละ สองหมื่น เนี่ยถ้าตีไปแปดตัวก็ประมาณ แสนหกนะครับซึ่งแน่นอนครับ unit ตอนเนี้ยมันก็เริ่มเป็นแสนแล้วล่ะนะครับช่วงสี่สิบ wave เนี่ย ก็มาแบบเวอร์ๆกันละเนี่ยเห็นปะแสนสองแสนสามนะครับแต่ก็ยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีครับ เออเพราะว่ามีกิวกาเมะตัวหนึ่งนะครับช่วยตีเนี่ย damage แปดร้อยเลยนะครับกิวกาเมะ ซึ่งเดี๋ยวรอดูนะครับตัวแอร์มาเมื่อไหร่เราแตกเมื่อนั้นนะครับอันนี้บอกเลยนะ <laughs> ตัวแอร์มาเมื่อไหร่เราแตกเมื่อนั้นนะฮะเออ เดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบ น่าเวทนากับสายแอร์เรามากเลยครับ ตีไม่เข้าครับผมอืม ต้องตีสักสามทีอะถึงจะเอาอยู่อะเออไอตัวแอร์มันมา ซึ่งโบลี่มันไม่ทันอยู่แล้วอะครับในระยะเวลาตรงเนี้ย ให้มันได้สามทีอะ ต่อให้เต็มที่สองทีก็อาจจะ ปังตายอะครับเพราะพี่จำไม่ผิดเลือดมันน่าจะเกือบสี่แสนอะ หรือไม่ก็สามแสนอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะ เออเดี๋ยวรอดูตัวแอร์มานะครับใกล้แล้วใกล้แล้วเพราะ wave สี่สิบสามเนี่ยตัวแอร์มานะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแตกครับเนี่ยตอนนี้เห็นไหมเราไหวครับสบายมากเพราะว่ามันเดิน slow ครับผม มันไม่มีปัญหาไงตอนเนี้ย แต่อีกอันหนึ่งมันมีปัญหาสำหรับเราไง มาครับมาครับอ่าเหมือนจะไม่ไหวนะเอาอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม เห็นไหมอยู่ ที่บอกแล้วนะครับแต่อย่าลืม buff เออร์วินด้วยนะ เออนี่เดี๋ยวตัวแอร์มันออกมาละนี่มาละชุดเนี้ยแหละมาแน่นอนนะครับ นรกของเรา มาแล้วนี่นี่มาแล้วมาแล้วเห็นไหมตัวแอร์เนี่ยเลือดมันสี่แสนเก้าครับผมเกือบห้าแสนอะ เออต้องใช้ไรยางอามิกดถึงสามตัวนะครับแตกชัวร์นะฮะ แต่โหใครพกตัวละครเยอะมาขนาดนั้นใช่ไหม มาเราลงทันมาแล้วนะครับ ตียังไงก็ไม่ทันนะครับ ต่อให้ damage มันถึงก็เหอะ นะครับ เนี่ยสองหมื่นหกละเนี่ยครับ ก็ยังอยู่แค่สองหมื่นห้าสองหมื่นหกอ่ะเนี่ยก็ไม่ถึงนะอยู่ดีอ่ะ เพื่อมันต้องห้าแสนมาแล้วเห็นไหม เนี่ยเราติดตัวแอร์เลยครับเราเอาไม่ตายจริงๆนะเออขนาดมีรอยนะครับช่วยตีอีกตัวหนึ่ง ก็เท่านั้นครับเนี่ยสี่สี่เวทเราแตกชัวร์ครับ ตอนนี้ปล่อยเบลอไปได้เลยนะฮะ โป้งนะครับ สองแสนเหลือสองแสนก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเราให้ดูนะครับตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับ ว่ามันมีกี่ตัวกันนะ อ่านี่โอ้โหเฮ้ยเราไม่ได้สี่ดาวเลยเหรอมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือถ้าอยากให้ทำอะไรสามารถเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าผิดพลาดอะไรก็กราบขอโทษกันด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วบายครับผม ก็จบอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับคลิปนี้